เอาละครับแล้วก็อยู่กับเกมเศรษฐีแล้ววันนี้ เสียงเบามากเลย วันนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิวจี้ไมค์หมดนี่นะครับ นี่เลยนะครับกับ ไมค์กุหลาบต้องสาบก็คือเอฟเฟกของเขานะครับก็คือ 75% จ่าย 70% ของ ค่าพื้นฐานแล้วก็บัตรเชิญนะพูดง่ายๆ 70% เอฟเฟกเมล็ดพันธุ์ต้องสาบแล้วก็ 90% เป็นกันวิกเนาะ ไปเราไปดูกันดีกว่าว่าเดี๋ยวผมขอจัดจี้ก่อนซึ่งมันจัดค่อนข้างยากนะครับแป๊บนึงนะ เอาแล้วครับผมก็จัดจี้เรียบร้อยแล้วซึ่ง ที่ผมมีค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับ ไอตัวนี้นะครับ ID นี้ก็คือมีจี้น้อยมากๆก็ นะใส่หมวกระเบิดไปเลยนะครับไม่ต้องมีสาบอ่ะเอาไปใส่แปนเนรเทศไปนะครับแล้วก็ นี่เลยนะครับสำหรับพระเอกในวันนี้ก็คือ ไมกุหลาบกับ นี่ครับโดนก๊อปปี้ซูเปอร์ไดเมนชั่นเพชรก็ <laughs> จะแหวกแนวหน่อยนะครับเพราะว่าจี้ผมก็ ไม่ค่อยมีนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในเกมดีกว่า น่าจะให้ผมพูดง่ายๆก็น่าจะต้องมีหมวกสาบไล่กา70อ่ะ หรือไม่ก็ อาจจะต้องมีจี้ให้มันเยอะกว่านี้หน่อยนะครับก็ผมก็มีแบบ มันเป็นเซตที่ไม่ลงตัวนะคือมันเป็นเซตที่แบบ ขาดหมัดเพชรไปอีกนะครับแล้วเป็นโดนก๊อปปี้ มันก็ไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเอาละครับแล้วก็อยู่กับไนกี้นั่นเองเฮ้ยเขาได้นี้มาแล้วหรอ เฮ้ย ผมว่า โอเค
เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
โอเคครับโอเคผมรู้แล้วว่าผมจะใช้ ไม่ โอเคไหม ก็จัดยากอยู่ดีนั่นแหละ ซึ่งอยากได้มารีวิวอยู่เดี๋ยวผมไปไล่เก็บนะ มานะครับเราเป็นคนแรก
พื้นที่พิเศษ
เดี๋ยวไปไล่เก็บดีกว่า แหมจี้เยอะซะเหลือเกินนะ
ตกพื้นที่
เฮ้ยไนกี้ไม่มีไอ้นี่ด้วย
ตาฉันแล้ว
กดรับก่อนเลยปุ๊บปั๊บรับโชคไง
ใช้ที่หลังแล้วกัน ตาฉันแล้ว
เขามีหมวกโยนระเบิดนะครับ
Double
ซึ่งผมไม่รู้ว่าทำไมเขาเอาหมวกโยนระเบิดโอ้โห ทำไมเขาเอาหมวกโยนระเบิดเป็นเวอร์ชั่นนี้มานะ เวอร์ชั่นที่แบบ กากมากเลยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> มา โอ้ยไนกี้ว่ะไม่ออกนะครับดาบ แล้วก็เดินหน้าหลังไม่มีด้วย อันนี้เสร็จแล้วแหละ
9
โดน2ทีเต็มๆเรียบร้อยนะครับ ก็เซตนี้ไม่มีสาบ <laughs> ไม่มีสาบนะครับเล่นได้ไงวะเนี่ย โอเคเอาอีกแล้วนะครับเจออยู่คนเดิมนี่แหละ
มาดูกัน
มา
ใครจะได้เล่น
ผมไม่รู้ว่าผมจะได้รีวิวไอ้นี่หรือเปล่าเดี๋ยวดูดิ ตรงข้างหนึ่งคน
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เมื่อตกแลนด์มาร์ค 75% อ่าฮะ นะครับเจออีกแล้วนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ปืนหมัดแมวเหมียว
ตกพื้นที่พิเศษ
เฮ้ยแต่โยนดาบเขาออกนะ โยนดาบออกก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เฮ้ยนี่ไง มันมีจี้หนึ่งจี้ใหม่ที่ดูดในแถวแล้วก็ไอ้นี่ ไม่น่า
สร้างแลนด์มาร์ค
มีทั้งเมืองผุด
สอง
มีทั้งกันวิก <laughs> จัดหนักจัดเต็มไปเลยแล้วก็จัดนิทรรศการแล้วก็โยน3แล้วโดนนะอย่างนั้นน่ะ โดนนะไนกี้โอ้โหแล้วเบิ้ล10โอ้อะไรครับเนี่ย
ตาฉันแล้ว
ตาด2ไปทีนึง
ดับเบิลสอง
โอ้โหเสียดายจริงๆเรียบร้อยแต่มีตีนแมวอยู่นะครับ ตายเหมือนเดิม ล้ม เรียบร้อยนะครับล้มไปแล้วโอ้โหเจอไนกี้2ครั้งเลยนะ โอเคเอา แม่งเอ้ยเจออยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> อ้าวมายังไง เอาเราคนเดิมอีกแล้วนะครับ
เย้ได้เล่นเป็น
คนแรกอีกแล้ว แต่เมื่อกี้เราคนสองเนาะ โดดเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
โดดเลยไง แล้วผมมาเลยไง ผมกันเอาไว้ก่อน กันเอาไว้ก่อนนี่ไง โอ้โหเป็นไงล่ะ โอ้โหโดนโยนดาบด้วย
สองตกพื้นที่พิเศษ
ผมไม่ให้มาครับ <laughs> ไม่ให้มาครับ
ตาฉันแล้ว
แล้วนี่ไงกดไปเลยครับ เฮ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ย
12
แม่ตานี้ครับโยนระเบิดเก่งจริงๆ แล้วแปนเราก็ติดดีด้วยนะ ทำเป็นเล่นไป
5
นั่นแหละ work อยู่ มี buff ด้วยเหรอ buff อะไรไม่สนนะครับ ไม่งั้นนะโดนแล้ว10เนี่ย ไม่งั้นนะมันโดนแน่ไนกี้ตัวเนี้ย เอาจะมาดูดปะล่ะจะมาปะล่ะเอามาวะแล้วก็เจอไปทีนึงโล่หายก่อนเอาถ้าเหยียบก็ใช้นะ เรียบร้อย เรียบร้อยเจ็บหนัก เจ็บหนักโอ้โหแล้วล้มละลายอีกแล้วครับแม่งเจออยู่คนเดียวไม่ได้รีวิวแล้วมั้งเนี่ย โอเค โอ้โหไอตัวนี้ นะครับในที่สุดก็เจอตัวแก้ทางแล้วนะครับเป็นไงล่ะกันเอฟเฟกต์ อันตราย 70% เลยนะครับแต่ว่าแก้ไม่ได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอามานี่หว่าแล้วก็มีแม่มดเอ้ย ของจริง มานะครับกับคนคนนี้ เดี๋ยวนะไม่มีทอยหน้าหลัง หรือว่าในตัวมันมีวะจำเอฟเฟกต์ไม่ได้นะครับ
12
กับตัวซิดนะครับ <laughs> มา เราจะมาดูกันว่า เอฟเฟกต์อันตรายเนี่ยเขามีอยู่แล้วเนาะก็คือเขาเรียกว่ากันเอฟเฟกต์อันตราย จากตัวเขาเองแล้วก็มีแม่มดนะครับ ซึ่งก็เหมือนจะไม่ค่อยไอ้นี่แล้วนะแม่มดไม่แม่มดตอนนี้นะครับ ก็จะมาดูกันว่าเฮ้ย จะมาดูกันว่า เรียกว่าไงอะ เราเนี่ยแพ้ทางเต็มๆเลยนะครับเพราะว่า <laughs> โอ้แหมแพ้ทาง คือมีทั้งแม่มดมีทั้งแบบว่าการเอฟเฟกต์อันตราย 70% นะโอ้โหต้องบอกเลยว่าเข้าอย่างยาก แล้วโดดโดดโดดไม่พักนะครับ
ที่พิเศษ
แล้วมันก็โยนไม่พักเลยนะครับไอ้ระเบิดเนี่ยอ๋อเพิ่งโยนมา เรามาดูว่าถ้าทอยสักอันนี้ไม่โดนนะครับเพราะว่า เรียกว่าไงอ่ะ พูดง่ายๆก็คือเป็นทอยครั้งแรกนะ เฮ้ยโดนดูด
ใช้การป้องกันนะ
เอาโห เราโดน อ้าว โอ้โหแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเอาจะยึดอีกปะล่ะ ยึดอีกเปล่า เฮ้ยแต่เรามีล้างโลกอยู่เนาะ เฮ้ยคือโอ้โหหมวกอัน80กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ 88% นะครับดูดเหมือนไม่มีหมวกอะ่ะ โอ้โหครั้งเดียวติดดูดทะลุหมวก เอฟเฟกต์ใหม่ไง
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่
แม่งดูดทะลุหมวกเลยเมื่อกี้เนี่ย ยังไงโดดดิไม่โดดนะครับผมล้างโลกก่อนเลยนะครับเอาเอฟเฟกต์อันตรายตัวเองออกไปด้วย แสบจริงๆนะ โอ้โหแล้วดูครับเบิ้ลหมวกของใครก็ไม่รู้ครับออฟเรานะ อ้าวเงียบอย่างนี้ เงียบอย่างนี้ทำให้เป็นนี่ไงหุ่นไล่กาโยนระเบิดดีนัก
สร้างแลนด์มาร์คแล้ว
โอ้โหอย่างคม ไม่ตกที่อื่นนะ แต่เขาว่ามีล้างโลกเนาะ
ใช้การ์ดป้องกันนะ
ไม่ใช้เอาจ่ายไปก็ได้
ไม่นะแล้ว
โอเค5แล้วกัน โดนอยู่ปะ นี่ไง นี่ไงปิ่มปิ่มปลายตีนนะครับ นี่ไงซื้อเลยแล้วโดดให้อีกทีนึง ตายนะครับ ยังไม่ทันได้ใช้นี่เลย ตายซะแล้วนะเรียบร้อยครับโอ้โห เจอแต่ละตัวนะครับไม่ค่อยตึงมือเลยว่ะ มา ก็คืออ่ะตาสุดท้ายแล้วนะครับมา คีมุนนะครับ โอ้โหในที่สุดนะครับเขาก็โผล่มาแล้วกับตัวคีมุนนะครับก็โอ้ได้เล่นเป็นคนสองด้วย จะรอดไหมเนี่ย ก็คือโจมตีเราลดน้อยถอยลงก็คือมีระเบิด โยนระเบิดนั่นแหละที่แบบว่าค่อนข้างดูดีหน่อยนะครับ
12
สำหรับถ้าเราเดินคนสองนะ
พื้นที่พิเศษ
แต่ว่าเราเนี่ยไม่มีสาบเลย ก็ถือว่าเป็นข้อเสียละกันแต่ ไม่ต้องสาบก็ชนะแล้วว่ะเฮ้ยโยนวืด โยนวืดหรือเปล่าหรือไม่ได้โอ้โหมาแล้วครับ นี่ไง12กลับหลังไปทีนึง
2
โอ้เงียบกริบโอ้โหไม่มีอะไรออกเลยอ๋อเออว่ะถ้าเอฟเฟกต์พื้นที่ไม่ออกก็เสร็จแล้ว Dimension ไม่ออกนะครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับเราเบิ้ล2ก่อน เบิ้ล2ก่อนโอ้โหดูหมวกดิ
2
ดูหมวกดิเป็นไงเอฟเฟกต์พื้นที่ผมสมแล้วนะครับที่เป็น ตัว EVO เฮ้ยไม่ใช่ดิ เออ3รอบไม่ออกสักรอบ โอ้โหสถานการณ์แบบนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้พระเจ้ากล้วยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แม่ลืมครับลืมใส่เอฟเฟกต์ พื้นที่มา
12
ถึงว่าทำไมมันไม่ค่อยออก โอ้โหแต่เขาโจมตีเยอะกว่าเรานะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ออกครับยิงระเบิดออกนะครับนี่ไงทำไมไปยิงตรงนู้นน่าจะยิงข้างหลังเรานะถ้ายิงข้างหลังนี่พอมีลุ้นอยู่นะ อันนี้แหละ อันนี้แหละรู้เหลืองเลย รู้เหลืองเลย โอ้โหเตะเต็มเต็มตีนนะครับ
ใช้การป้องกันนะ
แม่งเอ้ย
ไม่นะ
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
โอ้ตายนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> ตายห่าครับ เรียบร้อยครับแม่ไม่เจอตึงๆเอาเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยังรอดอยู่ยังรอด
เสี่ยงดวง
เป็นไปได้ไงครับเนี่ย เป็นไปได้ไงครับจาน โอ้ยกันเอฟเฟกต์โอ้โหในที่สุดนะครับถึงจะเอฟเฟกต์พื้นที่ไม่มีครับแต่เอฟเฟกต์กันคำฮะ จริงดิ
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยเอาจริงนะ ตาเนี้ยนะครับเอฟเฟกต์พื้นที่เนี่ยยังไม่เห็นของเขาเลยนะครับมาแล้วมาแล้วเป็นไงอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เป็นไงเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะหืมเป็นไงเป็นไง ยังไงก่อน
ตกพื้นที่พิเศษ
เดี๋ยวนะ ตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกัน ให้มันรู้ซะบ้างนะครับว่าใครเป็นใคร นี่ไง ไม่เป็นไรไฟดับน้ำไหลไฟดับ ตัดไฟทั้งหมดนะครับ
แลนด์มาร์ค
นี่แหละโอ้โหเก่งจริงๆเลยว่ะไอ้ แม่งคำนวณผิดไปนิดนึง
7
คือจริงๆแล้วอยากลง นี่ไงคำนวณผิดไปหน่อยเดียวเรียบร้อยนะครับแต่ก็ตายอยู่ดีว่ะ
นั่นคือสุดยอดนัก
นะครับ ดีนะครับว่าเอฟเฟกต์พื้นที่เนี่ยกลับมานะครับถ้าแบบว่าไม่มีเอฟเฟกต์พื้นที่เมื่อกี้เลยนะครับเดิน 4-5 รอบ 6-7 รอบไม่มีเลยก็คงจะแพ้ไปแล้วนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับไมค์ เอ๊ะผมใส่ไมค์ไปด้วยเหรอ <laughs> นะครับ ก็ ของผมอัน มันน้อยเหรอวะหรือว่าไมค์มันไม่ค่อยได้ใช้วะ ก็ไม่รู้สินะครับสงสัยต้องไปเล่นกับเซตอื่นที่มันไม่ใช่เซตนี้อ่ะต้องเป็นแบบหมวกสาบ แล้วก็ นั่นแหละนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีติดเอาไว้นะครับก็เผื่อได้ใช้ละมั้งถ้าไม่ทำก็ได้ทำก็ได้แล้วแต่นะครับมันก็ นะก็คือมีกันวิกอ่ะแล้วก็ เมล็ดพันธุ์ก็ดีอยู่นะ กันวิกเมล็ดพันธุ์แต่มันก็ แต่สำหรับเดทนะเนาะ ก็นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับก็ใครที่ทำมาแล้วก็ ใช้กับเซตอะไรก็ลองบอกกับผมได้นะครับเพราะว่าผมไม่มี ก็คือตัวหลักผมไม่ได้ทำนะครับผมมองว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแต่ก็คือมันก็น่าใช้อยู่แหละ ไปแหละ แบบว่าใช้แบบแก้เบื่อแก้เซ็งอะไรเงี้ย ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย